10 อันดับความผิดพลาดจากโลกภาพยนตร์ที่คุณเห็นแล้วต้อง สวัสดีครับทุกคน ผม POMSTER นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับความผิดพลาดจากโลกภาพยนตร์ที่คุณเห็นแล้วต้อง ซึ่งความผิดพลาดจะเป็นยังไง และมาจากเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 หนังเรื่อง Cleopatra ปี 1963 หนังเรื่องนี้เล่าถึงเรื่องราวของราชินีที่เลอโฉมที่สุดในลุ่มแม่น้ำไนล์ซึ่งจุดที่ผิดพลาดในหนังเรื่องนี้ก็คือ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตที่รองเท้านะครับ จะเห็นได้ว่าราชินีใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ ซึ่งมันผิดยุคผิดสมัยครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะครับผลิตออกมาในช่วงปี 1500 ซึ่งเรื่องราวของราชินีกับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันมีอายุห่างกันราวๆ 1,000 ปีเลยทีเดียว อันดับ 9 หนังเรื่อง Miss Peregrine's Home for Peculiar Children ในปี 2016 สำหรับฉากนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากเด็ดของเรื่องที่โชว์ความสามารถของเหล่าเด็กๆ ผู้ที่มีความสามารถพิเศษ แต่จุดที่ผิดพลาดนี่ก็คือ ส่วนของตัวละครชื่อราฟิล่าแชปแมนที่รับบทเป็นแคลร์หนึ่งในกลุ่มเด็กพิเศษนี่แหละครับ โดยมันจะมีอยู่หนึ่งฉากที่เธอต้องใช้ฟันหลัง กัดแทะน่องไก่จนหมดด้วยความเขินอาย แต่พอมุมกล้องตัดมาอีกทีเนี่ยไอ้น่องไก่ที่วางอยู่นี้เนี่ยมันดันกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้อย่างน่าประหลาดใจ อันดับ 8 Star Trek Beyond ปี 2016 สำหรับในฉากนี้มีความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ คือเข็มขัดของกัปตันเคิร์กซึ่งเขาทำการรัดเข็มขัดที่บริเวณเอวของเขาไว้ แต่ไงไปไปมาๆเนี่ยมันถึงได้สลับตำแหน่งมาอยู่ที่บริเวณหัวไหล่ของเขาแล้วเนี่ย อันดับ 7 หนังเรื่อง Pearl Harbor ในปี 2001 Pearl Harbor หนึ่งในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมของไมเคิลเบย์
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน
ไม่ใช่ละไอ้นั้นมันอังกอร์ ที่เรียกได้ว่าใช้ระเบิดทุกลูกได้อย่างบ้าระห่ำสุดๆ อย่างไรก็ตามความผิดพลาดของเรื่องนี้นะครับ สังเกตได้ไม่ยากเลย โดยฉากนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่วาดรูปอยู่ โดยฉากแรกเนี่ยเขาต้องใช้มือซ้ายวาดนะครับ แต่พอตัดกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าเขาใช้มือขวาแทนซะงั้น อันดับ 6 หนังเรื่อง Jurassic Park ปี 1993 ฉากหลุดๆจาก Jurassic Park ในภาคแรก กับฉากที่ดร.แฮมมอนด์นะครับกำลังเช็ดความสะอาดของแก้วนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยฉากแรกเนี่ยเขาใช้ผ้าสีขาวในการเช็ดนะครับ แต่พอตัดมาอีกฉากหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเขาใช้ผ้าสีชมพูเช็ด ซึ่งมันเปลี่ยนสีไปซะงั้น อันดับ 5 หนังเรื่อง The Man from U.N.C.L.E. ปี 2015 สำหรับฉากนี้ถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ น่าจะเดาได้ไม่ยากเลยนะครับ ว่าจุดที่ผิดพลาดนั้นมันอยู่ตรงไหน ทุกคนพอจะเดาออกไหมครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยลองจับตาดูที่สถานที่เกิดดูนะครับ ซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่ผิดพลาดในเรื่องนะครับ ซึ่งประเทศรัสเซียนั้นยังไม่ได้ใช้ชื่อว่ารัสเซียนะครับ แต่จะเรียกโดยรวมว่าสหภาพโซเวียตต่างหาก ซึ่งหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายแล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นประเทศรัสเซียภายหลัง อันดับ 4 หนังเรื่อง The Girl with the Dragon Tattoo ในปี 2011 ภาพยนตร์เรื่องเยี่ยมที่สร้างมาจากหนังสือชื่อดัง โดยในฉากนี้จะเป็นฉากที่ตัวละครในเรื่องกำลังเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง โดยที่เขาถือกระเป๋าติดตัวมาหนึ่งใบ แต่ในฉากที่เกิดความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อเขามาถึงที่พักของเขาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากระเป๋าอยู่ดีๆมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมา อันดับ 3 หนังเรื่อง Deadpool ในปี 2016 สุดยอดภาพยนตร์จอมกวนแห่งปี กับหนังเรื่อง Deadpool ซูเปอร์ฮีโร่สุดเกรียน โดยความผิดพลาดของฉากนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าเดดพูลเนี่ยถูกล็อกข้อมือด้วยมือซ้ายนะครับ และจังหวะนั้นเจ้าเดดพูลเนี่ยก็ได้ตัดแขนตัวเองทิ้งเพื่อหนีจากการถูกจับนะครับ จังหวะที่ตัดแขนเนี่ยตัดแขนซ้ายนะครับ แต่พอตัดมาอีกฉากหนึ่ง ในจังหวะที่เขาร่วงลงไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าข้อมือขวาขาดแทน ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดของกราฟิกด้วยนะครับ อันดับ 2 Transformers ภาค Age of Extinction ปี 2014 หนัง Transformer เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งความผิดพลาดของเรื่องนี้เนี่ยเกิดในช่วงแรกๆของหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนสังเกตที่กล่องจดหมายดูดีๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ากล่องนี้เนี่ยมีเพียงหมายเลข 803 ที่อยู่บนกล่องเฉยๆนะครับ แต่พอมีสาวน้อยสุดสวยเดินมาเปิดกล่องนะครับ มันกลับมีสติกเกอร์มาปิดอยู่ซะงั้น อันดับ 1 The Lord of the Ring ภาค The Return of the King ในปี 2003 นี่เป็นภาพยนตร์ในตำนานอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งความผิดพลาดเนี่ยสังเกตตรงเสื้อของแซมดูดีๆนะครับ ซึ่งฉากแรกเนี่ยมันเป็นสีครีม แต่พอตัดมาอีกฉากหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นสีขาวซะงั้น แถมให้อีกหนึ่งฉากนะครับ อยากให้ทุกคนสังเกตตรงแผลของโฟลโดนะครับ ซึ่งฉากแรกเนี่ยแผลมันอยู่ที่แก้มขวานะครับ แต่พอตัดมาอีกฉากหนึ่งเนี่ยแผลกลับย้ายไปอยู่ด้านซ้าย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว รู้หรือไม่ หนังที่ใช้เงินทุนสร้างเยอะที่สุดในโลก คือหนังเรื่อง The Pirates of the Caribbean ภาค On Stranger Tides ในปี 2011 โดยใช้งบประมาณในการสร้างทั้งสิ้น 370 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 13,230 ล้านบาท